หรือตัวตัวหน้าใหม่ครับ
ไมล์ก็ไม่สูงด้วยนะครับ ได้ปี สองสิบ เดือน สิบสอง เกือบจะเป็นปีสองหนึ่งนะครับ
หน้าใหม่ครับผม
คุณลูกค้าครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ ประหยัดน้ำมัน เครื่อง พันเก้า นะครับ แต่ว่าแรงม้าดีมาก บางท่านอาจจะชอบ สามพัน ออกตัวแรงกว่า แล้วแต่ท่านชอบนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ มีจุดแค่ว่าประหยัดน้ำมันกว่า เนื่องจากเป็นตัว Blue Power เครื่องยนต์นะครับ
ปีสองพันยี่สิบปีสองพันยี่สิบเอ็ดลำดับที่เบอร์สิบเจ็ดอ่ะ
ย้ำเลยคุณลูกค้าเกรด A นะคะปีสองศูนย์แท้
ไม่แสนสาม
ถ้าขายที่ราคานี้เลยนะคะแปดแสนบาท
ลำดับที่สิบเจ็ดนะ
ภาษีหมดเดือนธันวาค่ะอีกสิบเอ็ดเดือนเต็มนะคะประหยัดค่าภาษี
ให้เวลาคุณลูกค้าดูรถนะครับ ท่านจะได้มั่นใจ วันนี้เรามีรถพรีเมียมอยู่ สามสิบ คันนะครับ ซึ่งก็จะขออนุญาตประมูลไม้ละ ห้าพัน บอกท่านไว้ล่วงหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือว่า Alphard โดยเฉพาะยิ่ง Alphard นะครับ ซึ่งรถหายากขณะนี้นะครับ โดยเฉพาะรถป้ายแดง รถก็เลยเข้าสู่ประมูลค่อนข้างน้อยนะครับ ขณะนี้เราอยู่ลำดับที่ สิบเจ็ด ครับคุณลูกค้าครับ New MU-X หนึ่งจุดเก้า Ultimate ราคานี้ไม่ควรพลาดครับ เป็นรถเกรด A จาก Crystal Century Tokyo ลำดับที่ยังไม่จบยังสามารถซื้อขายได้คือลำดับที่ เจ็ด กระบะเกียร์ออโต้ และลำดับที่ สิบสาม ขายไม่เคลครับ ลำดับที่ สิบสาม เราตั้งใจขายทุกคัน เพราะว่าท่านตั้งใจมาซื้อ เห็นไหมครับคุณลูกค้าครับ เป็นโฉมใหม่นะครับ New MU X
แปดแสนบาทครับ ราคานี้
ลายสีขาวครับ
New มิว เอ็กซ์
ครบองค์ประกอบสำคัญเลยนะครับ เป็นตัว Ultimate ด้วย ปี สองสิบ เดือน สิบสอง เกือบจะเป็นปี สองหนึ่ง ที่สำคัญที่สุดเลยครับ เป็นรถเกรด A นอกจากนี้เราเพิ่มเรื่องของตารางสภาพยางนะครับ คันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาเมื่อต้นปีที่แล้ว นับหนึ่งที่หน้าร้าน
นับเลยนะคะแปดแสนบาทค่ะหน้าลาน นับหนึ่ง เปลี่ยนค่ะ แปดศูนย์สองนะคะ นับหนึ่ง แปดศูนย์สี่ค่ะหน้าลาน นับหนึ่ง แปดศูนย์สี่ นับสอง และแปดศูนย์สี่หน้าลาน นับ สามค่ะจบที่ราคาแปดแสนสี่พันบาทนะคะคุณลูกค้าหน้าร้าน